ฟินแฮกแฮกชีวิตแชร์ทริคการเงินมาดูซิว่าเราจะได้รายการไหนกัน Club Finance มีไม่พอหรือคิดมากไป แนะเทคนิคเก็บเงินแต่งงานมาค่ะ เริ่ม ลูกกอล์ฟขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยละกันนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ผ่านการแต่งงานมาแล้ว และก็ยังเป็นคนที่จัดการวางแผนการแต่งงานทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งงานแต่งงานของลูกกอล์ฟเนี่ยใช้งบประมาณเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 500,000 นิดๆนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้รวมกับสินสอดทองมั่นแล้วก็ทริปฮันนีมูนนะ ซึ่งการวางแผนเก็บเงินแต่งงานเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายระยะกลางนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลาตั้งแต่ 3 ปีถึง 7 ปี รูปแบบของการเก็บเงินเนี่ยน่าจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็มีระยะเวลาที่ไม่นานจนเกินไปค่ะ เช่นประกันออมทรัพย์ระยะสั้น ส่งเบี้ย 2 ปี ครบสัญญา 3 ปี บัญชีเงินฝากประจำ สลากออมทรัพย์ แล้วก็กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางค่ะ ทั้งนี้สิ่งที่ลูกกอล์ฟไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำเลยนะคะ ก็คือการกู้เงินการไปเช่าสินสอดมาเพื่อจัดงานเพียงวันเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่างานแต่งงานจัดแค่วันเดียวก็จบ แต่ว่าหนี้สินจะอยู่ติดตัวเราไปอีกนานหลายปีเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะทำให้ส่งผลกระทบทางด้านการเงินและถ้าด้านการเงินเนี่ยมีผลกระทบ ด้านความสัมพันธ์ด้านความรักก็จะมีผลกระทบตามมานะคะ มีน้อยก็จัดแบบเล็กๆ สไตล์มินิมอลได้น่ารักจะตายไป ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคการเก็บเงินแต่งงานดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นกัน กดเซฟไว้ดูซ้ำๆด้วยนะคะ